สวัสดีเจ้า วันนี้อินถาดแมว จะปามาเก็บผักนางจม ผักนางจมเอาไปนึ่ง นึ่งกินกับน้ำพริกอ่องเจ้า นี่นะ เต็มหูผักอื่นเป็นห้องผักหยัง มันอ้วนแต่มันจะแข็งน้อยเพราะฝนมาตกเจ้า แต่ล้ำนะเจ้าผักเนี่ย เนี่ยเจ้าจะเป็นประมาณเนี่ย ใบมันก็จะมีขนเล็กน้อยนะ จะมาสอบผักหวานกับผักเนี่ยจะเอาไปนึ่ง หนอนมันจะแข็งไปหน่อย ฝนบัดตก เจ้าหยอดอ้วนๆหันก็ อ้วนๆเลย กับพริกอ่องล้ำนะเจ้าเนี่ย ผักนางจม เต็มหูผักอื่นบนห้องผักหยัง เจ้า ก็เลอแต่ว่า ฝนมันตกเนาะมันเลยแข็ง หยอดมันเลยน้อยเจ้า หันก็ คล้ายๆกับใบผักหวานอะ แต่อันนี้จะมีขน อ่อนขนาดเลย แดดจัด แดดฝนมาตก นี่เจ้า นี่ก็มีห้อยคนมาเก็บก่อนนะ นี่เป็นเด็ดยอดไปหมดละ นี่ใบสะเดา ใบสะเดาโป่งใหม่นะ กินกับซากับเนาะกับก้อยกับจุอะ แต่ช่วงนี้งดกินดิบก่อนเจ้าโรคระบาดหนัก มาเข้าตั้งแพะตั้งป่าดีกว่า อยู่ห้องแอร์จะเย็นกับได้กว่า เจ้า นี่หยอดอ้วนๆหน่อย ลงปุ่นมาแล้วนะเจ้ามันมี เลยมาเสาะตังหลุมเอา เจ้า อีกก็จะปรุงน้ำอยู่ ไฟไหม้กำตายแล้วเจ้ามันก็พัก ตระกูลผักหวานอะ มันคล้ายๆกับตระกูลผักหวานเลย ไฟไหม้มันกำตายกระโปรงไหม้ออกมาเนี่ย ก็หัดโปรงไหม้แตกหยอด ถ้าฝนตกใส่หยอดอ้วนอุดปุดนะเนี่ย หอมใจ เฮ็ดเฮ็ดนี่ ให้ไม้อิงลีด ยอดอ้วนอ้วนนี่ สีมไข่แจ้งเหรอ นี่พวงไหมอ้วนๆเลยนี่ ผักหวาน ฮะ หยอดมันเนี่ย ย้อนแสงก็ ย้อนเนาะ ผักหวานเขาจะไปนึ่งปอกกับผักนางจม เสาะหามมีแล้วเจ้าอ้อยเปิ่นเก็บหมด ได้มกี่หยอด บนนะ หยอดผักหวาน สูงอะละเจ้า เขามาเก็บก่อนหน้าเขาเขาก็มาเก็บแต่ก้นเขาเอ๊ะเจ้า เพราะมันเป็นของป่าเนาะ ไม่เคยเป็นเจ้าของ ใครมาก็ได้กินใครมาก็ไม่ได้กินอะ หาเอาแห้งแรงแต่เนาะ โอ้โหอันนี้เนาะ นี่งดโปงให้งามแต่งามว่าเจ้า อ้วนๆเลย มีคนเด็ดไปแล้ว <laughs> แต่ก็อ้วนอยู่ โอ้ หันก็เจ้า ย้อนแสงก็ วิบวิบวับวับเลยเจ้า ผักหวาน ดูบนโปงเนาะ หันก็จะมันยอดมันแสงอย่างแวบแวบเลย เนี่ยเจ้าหันก็เลย โปงงามให้งามขาดเนาะ ผักหวาน โอ้โห ดูดูดู สวยงามก็ ดูดูดู เจ้าอาจจะย้อนแสงไปหน่อย มันแบบแบบแบบจะได้หมูวันนี้สีบดบดนะเจ้า อากาศก็เลย บุบแบบจะได้หมู อันเดียวเก็บผักกำเดียวเจ้าเนาะดอกหยอดอ้วนๆอวบๆ